สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เทสโฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 4 มีนาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาติดตามสภาพภูมิอากาศนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันจิงเจ๋อซึ่งเป็น1ใน 24 ช่วงการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศของจีนโบราณ โดยจะเป็นฤดูกาลที่มีฟ้าผ่าเสียงดัง เรียกให้บรรดาสัตว์และแมลงตื่นจากการจำศีลเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูก ส่งผลให้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้จนถึงเช้ามืดวันนี้ มีพายุฝนตกและลูกเห็บตกในเขตพื้นที่กรุงไทเปกับนครนิวไทเป ประชาชนที่นอนหลับอยู่ถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมา
下冰雹，好扯！为什么？
ประชาชนในเขตซี่จือนครนิวไทเปต่างตกตะลึงเมื่อเห็นลูกเห็บตกลงมาจากท้องฟ้า หลายคนเก็บลูกเห็บขึ้นมาเล่นและบันทึกภาพไว้เป็นความทรงจำ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นพร้อมพายุฝนและลมกระโชกแรง ผลจากแนวพายุที่พัดผ่านเขตซินอี้นานกังกรุงไทเปและเขตซี่จือนครนิวไทเปทำให้มีลูกเห็บตกลงมาอย่างหนัก เสียงลูกเห็บที่ตกกระทบถนนและหน้าต่างสร้างความตกใจให้กับประชาชนในพื้นที่
比较有可能会发生冰雹的状况，就是剧烈对流产生的区域。那所以像是夏季比较明显的午后热对流，那像是冬季、春季这段春跟秋天这种大气环境冷暖交接的这段期间呢，也是有可能出现这种剧烈的降雨。
สภาพอากาศในสัปดาห์นี้มีความแปรปรวนวันอังคารและวันพุธจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกเป็นหย่อมๆ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย และตั้งแต่วันพฤหัสเป็นต้นไปอุณหภูมิในภาคกลางถึงภาคเหนือรวมถึงอีหลานและฮัวเหลียนจะลดลงเหลือประมาณ 10 กว่าองศาเซลเซียส ทำให้รู้สึกหนาวชื้นเหมือนฤดูหนาว ส่วนที่เกาะจินเหมินมีหมอกหนาทำให้การคมนาคมทางทะเลและอากาศติดขัด มีผู้โดยสารลงทะเบียนรอขึ้นเครื่องไปไทเปเกือบ 2,000 คน จึงมีการใช้เครื่องบินทหารและเพิ่มเที่ยวบินเพื่อบรรเทาความแออัด ถัดจากนี้สภาพอากาศจะมีฝนฤดูใบไม้ผลิและมวลอากาศเย็นพัดเข้ามา ประชาชนควรตรวจสอบข้อมูลการเดินทางและรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกาย
วันนี้ประธานบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์หรือ TSMC ได้เข้าพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่ทำเนียบขาวนะคะ พร้อมประกาศว่าจะเพิ่มการลงทุนเพื่อขยายโรงงานอีก 1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทรัมป์กล่าวว่าถ้าแคนาดาและเม็กซิโกทำเช่นเดียวกับ TSMC ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องภาษีศุลกากร และยังกล่าวว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับไต้หวัน ก็จะส่งผลกระทบต่อสหรัฐอย่างมหาศาล
นายเว่ยเจ๋อจาประธานบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์หรือ TSMC เข้าพบประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐ พร้อมประกาศเพิ่มการลงทุน 1 แสนล้านดอลลาร์เพื่อขยายโรงงานในสหรัฐ
We are going to build three more new fabs after we promised the three fabs already, and another two very advanced packaging fab, and most important, R&D center also in Arizona.
If they did them in Taiwan to send them here, they'll have 25% or 30% or 50% or whatever the number may be someday.
นอกจากการพูดถึงปัญหาภาษีแล้ว ทรัมป์ยังระบุว่าชิป AI ที่ทรงพลังที่สุดในโลกซึ่งจะผลิตในสหรัฐจะทำให้ TSMC ครองสัดส่วนการผลิตชิปส่วนใหญ่ในสหรัฐ แต่ก็ย้ำว่าสำนักงานใหญ่ของ TSMC ยังคงอยู่ที่ไต้หวัน เมื่อมีผู้สื่อข่าวถามว่าหากจีนตัดสินใจแยกตัวหรือยึดครองไต้หวัน จะสามารถลดผลกระทบต่อชิปของสหรัฐได้หรือไม่ ทรัมป์ตอบว่า
I can't say minimize. That would be a catastrophic event, obviously. But it will at least give us a position where we have, in this very, very important business, we would have a very big part of it in the United States. So it would have a big impact if something should happen with Taiwan.
ทรัมป์ยังได้เน้นย้ำว่าการผลิตชิปและเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ โดยก่อนหน้านี้สหรัฐมีส่วนแบ่งในตลาดทั่วโลกเกือบเป็นศูนย์ แต่ปัจจุบันจะเพิ่มขึ้นเป็น 40% ซึ่งถือเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดด
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ราคากล้วยหอมยังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่อง ราคาขายปลีกตามแผงผลไม้อยู่ที่ชั่งละ 80 เหรียญไต้หวัน หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสงสัยว่านี่เป็นการปั่นราคาใช่หรือไม่ ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่เผยว่าเนื่องจากปีที่แล้วไต้หวันเจอไต้ฝุ่นพัดเข้ามาถึง 3 ลูก ส่งผลให้กล้วยมีปริมาณผลผลิตลดลงราคาจึงแพงขึ้น สวนกล้วยแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตฉีสันนครเกาสงซึ่งตอนนี้มีเพียงกล้วยถุงเดียวที่มีกล้วยหนึ่งเครือบรรจุอยู่ที่เหลือเป็นกล้วยที่เพิ่งปลูกซ้ำจึงยังไม่มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวเมื่อเผชิญกับราคากล้วยที่แพงขึ้นต่อเนื่องเกษตรกรเผยว่าทำได้แค่มองแต่รับประทานไม่ได้ปัจจุบันราคาขายกล้วยหน้าสวนที่นครเกาสงตกกิโลกรัมละ108เหรียญไต้หวันแพงขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว30กว่าเหรียญไต้หวันโดยวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาราคาประมูลกล้วยหอมที่ตลาดค้าส่งผักผลไม้กรุงไทเปพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ165เหรียญไต้หวันจนหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่ามีคนปั่นราคาหรือไม่ซึ่งสหกรณ์การเกษตรยืนยันว่าราคาแพงขึ้นเพราะผลผลิตน้อยคาดว่าหลังเดือนมิถุนายนจะมีปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นทำให้ราคาชะลอตัวลง ผู้ที่ใช้งานแพลตฟอร์มเทรดต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะเนื่องจากพบว่ามีกรณีหลอกลวงต้มตุ๋นจำนวนมากที่ใช้แพลตฟอร์มดังกล่าวโฆษณารับสมัครงานปลอมเพื่อหลอกลวงให้คนหนุ่มสาวเปิดบัญชีเงินเสมือนจริงสำหรับฟอกเงินแม้แต่บริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินก็ถูกนำชื่อไปใช้แอบอ้าง
เทรดแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่กำลังเป็นที่นิยมและมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้กลายเป็นช่องทางในการประกาศรับสมัครงานมากขึ้น แม้แต่บริษัทใหญ่เช่น Dcard และ Shopee ก็เคยใช้แพลตฟอร์มนี้ในการรับสมัครพนักงาน อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเตือนให้ระมัดระวังเนื่องจากอาจมีกับดักแฝงอยู่
就觉得他征才看起来是真的，他要我去加他的一些其他的软体，然后甚至说提供自己的银行账号、身份证，对，然后去帮他用比特币，也觉得很可怕。就现在到处都有这些诈骗。
ตัวอย่างเช่นกรณีของคุณเฉินที่เดิมทีตั้งใจสมัครงานที่อยู่ใกล้บ้าน แต่หลังจากสัมภาษณ์ออนไลน์ฝ่ายตรงข้ามกลับขอให้เธอเปิดบัญชีเงินดิจิทัลและเสนอเงิน 1,000 เหรียญไต้หวันให้เป็นทุนเริ่มต้นทำให้เธอเกิดความสงสัยและระมัดระวังมากขึ้น จากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมามีการหลอกลวงบนแพลตฟอร์มดังกล่าวรวม 551 คดี โดย 19 คดีเป็นการรับสมัครงานปลอม ผู้เชี่ยวชาญเตือนเยาวชนให้ระมัดระวังในการใช้สื่อออนไลน์ พร้อมเรียกร้องให้มีการตั้งสายด่วนแจ้งเบาะแสและเพิ่มการตรวจสอบเพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพ
เมื่อวันที่ 2 มีนาคมตามเวลาในสหรัฐ ยานอวกาศของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในสหรัฐ ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนดวงจันทร์นะคะ สร้างสถิติเป็นยานอวกาศของบริษัท Firefly ที่ลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยคาดว่ายานลำนี้จะปฏิบัติภารกิจอยู่บนดวงจันทร์เป็นเวลา 2 สัปดาห์ เพื่อบันทึกภาพปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์
Y'all select the landing. We're on the moon.
เสียงโห่ร้องในศูนย์ควบคุมดังขึ้นเมื่อประกาศว่ายานอวกาศประสบความสำเร็จในการลงจอดบนดวงจันทร์ ช่วงเช้ามืดของวันที่ 2 มีนาคมตามเวลาในฝั่งตะวันออกของสหรัฐ ยานอวกาศไร้คนขับบลูโกสของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ ณ บริเวณทะเลแห่งวิกฤตได้ สำเร็จ
Generator still nominal.
สร้างสถิติเป็นการลงจอดอย่างสมบูรณ์ครั้งแรกของยานสำรวจอวกาศที่ผลิตโดยภาคเอกชน
Pitch over 110 kilometers south, 10 kilometers up.
ยานบลูโกสถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศโดยจรวดของบริษัท SpaceX เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา ก่อนจะลงจอดบนดวง จันทร์ก็ได้มีการถ่ายภาพพื้นผิวโลกและดวงจันทร์ไว้เป็นจำนวนมาก
Second landing terminal, 100 meters up.
คาดว่ายานลำนี้จะปฏิบัติภารกิจอยู่บนดวงจันทร์เป็นเวลา 2 สัปดาห์ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลบนดวงจันทร์สำหรับแผนการในอนาคตต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะจากกันด้วยภาพการเต้นรำเวียนิสวอลที่เวียนนา และพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ